สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการหมุนบนระบบพิกัดฉากกันนะคะ ก่อนอื่น ดูในระบบพิกัดฉากก่อน ระบบพิกัดฉากก็คือ ระบบที่อยู่ในระนาบ มีแกน x และแกน y ตัดกัน พอตัดกันจะเกิดพื้นที่ใหญ่ๆ สี่ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ เราจะเรียกชื่อแต่ละส่วนนี้ว่าจตุภาค ดังนั้น ส่วนที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือส่วนนี้เนาะ เขาก็เลยให้เป็นแกนนำเป็นจตุภาคที่หนึ่ง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า quadrant นะคะ ลองไปหาดูนะว่าสะกดยังไง อ่ะ เราจะใช้ คิว หนึ่ง ก็ได้ ต่อไปเขียนสั้นๆเนาะ จตุภาคที่สอง เวลาคิดจตุภาค เราจำจตุภาคที่หนึ่งไว้ว่าอยู่ตรงนี้ เราใช้ประจำ จากนั้นไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นจตุภาคที่สอง และลงมานี่เป็นจตุภาคที่สาม สุดท้ายจบที่จตุภาคที่สี่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูก่อน ในจตุภาคที่หนึ่ง จะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมด ค่า x มาด้านขวามือ ดังนั้นค่า x เป็นบวก ค่า y ขึ้นข้างบนก็เป็นบวก คู่อันดับในจตุภาคที่หนึ่งจะเป็น x บวก y บวก ในขณะที่จตุภาคที่สอง ค่า x ไปทางไหนคะ ไปทางซ้ายเนาะ x เป็นลบ y ขึ้นข้างบนเป็นบวก จตุภาคที่สอง คู่อันดับจะเป็นลบ บวก จตุภาคที่สาม คืออยู่บริเวณนี้ x ไปทางซ้าย y ลงข้างล่าง x ซ้ายก็ติดลบ y ก็ติดลบ และในจตุภาคจตุภาคที่สี่ <coughs> อ่ะเด็กๆลองคิดสิ x มาทางขวาเป็นบวกเนาะ y ลงล่างเนาะ อ่ะทางขวาเป็นบวก ลงล่างเป็นลบ อ่ะถ้าเราได้อย่างนี้ปุ๊บ <coughs> เราดูต่อ โจทย์ข้อนี้เขาให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มา จากนั้นให้เราหาสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ค่ะ ให้หมุนรอบจุดกำเนิด อะไรคือจุดกำเนิด จุดกำเนิดก็คือจุดที่แกน x และแกน y ตัดกัน ทำให้ค่า x เป็นศูนย์ ค่า y เป็นศูนย์ค่ะ เราเรียกว่าจุดกำเนิดค่ะ นี่จุดกำเนิด O นะศูนย์กับ O ทำหน้าที่เดียวกันเลย อ้าวหมุนทางไหน ตามเข็ม เดี๋ยวเราจะหมุนรูปนี้นะ ตามเข็ม ก็คือหมุนมาทางนี้ โอเคนะ อ้าวจากครั้งที่แล้วที่เราลองทำการหมุนเนาะ โอ้ดูต่อ อันนี้หมุนกี่องศา เก้าสิบ องศานะคะ เรามาดูต่อนะ เราทำแบบเดิมเลย ถ้าเราจะหมุนรูปไหนเราก็ลากแต่ละจุดมาที่จุดหมุนก่อน อ่ะครูจูนเริ่มลากนะคะ จาก A มาที่จุดกำเนิดก็คือจุดนี้ โพะเข้าไป จากนั้น ลากให้เกิดมุม เก้าสิบ องศา อ่ะลากให้เกิดมุม เก้าสิบ องศา อย่างที่บอกนะ นักเรียนหาบัตรหาอะไรก็ได้นะ ที่เป็นสันตรงที่เราจะขีดได้นะ หาแป๊บหนึ่ง ทำใน iPad แล้วมันไม่มีเครื่องมือไม้บรรทัดอะเนาะ หรือมีก็ไม่รู้ใช้ไม่เป็น อ่าเราก็ลากไป เก้าสิบ องศา มันก็จะอยู่ตรงนี้ ติ่งน้อยๆนี่น่ารำคาญ <laughs> เด็กๆทำให้เป็นมุมฉากที่สุดนะคะลูก อ่าต่อค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็วัดซิ จุด A อยู่ห่างจากจุดกำเนิด O เนี่ย กี่เซน อ่ะคุณจุนวัดได้ แปดจุดห้า นะ โดยประมาณนะ แปดจุดห้า แล้วก็ใส่ อยู่นี่ โอ้พอดีเป๊ะ พอได้จุด A เช่นเดียวกัน ทำจุด B จุด C ไป อ่ะ ขอทำจุด C ก่อนไม่เป็นไร ใครอยากทำจุดไหนก่อนทำเลย เป็นสีเขียวนะ บอกแล้วนะ ถ้าใช้สีต่างกันมันจะแบบ เออ เห็นชัดอ่ะ อ่ะ ลากมุมฉากขึ้นไป จะเห็นว่าเขียวกับแดงมันอยู่ใกล้กันมากเลย ใช้เหมาะสมเนาะ อยู่ในช่วงคริสต์มาสพอดี <coughs> ระบบพิกัดฉากอันนี้มันอาจจะปกติแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้มันออกมาไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสักเท่าไหร่ ตรงนี้จะได้ว่า C อยู่ห่างจากจุดกำเนิดที่ สองเซน ใครได้เท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะ อ่า ต่อไป B B บ้าง B ก็ลากมา มันก็เหมือนเดิมอะมาลากมาปุ๊บก็ทำมุมฉาก แล้วก็วัดระยะห่าง อ่ะแล้วก็วัดระยะห่าง ห้าเซน โดยประมาณ พอได้แล้ว ก็ต่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อกี้ลืมใส่เลยลืมใส่ชื่อ สีแดงคือ A เนาะ <coughs> A prime เขียวคือ C C prime และสีส้มคือ B prime อ่าจากนั้นก็โยง A ไป B A ไป B prime B prime ไป C prime และ C prime ไป A prime จะได้รูปนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปที่เกิดจากการหมุนนะคะ แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ เนื่องจากว่าตรงนี้ปกติมันควรจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เออสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่นักเรียนลองดูนะ คุณจูนสังเกตด้วยตานะ อันนี้มันสั้นกว่า ด้านแนวตั้งใช่ไหมคะ มันก็เลยเกิดการเคลื่อนจุดนิดนึง เคลื่อนยังไง จากอันเนี้ยมีคู่อันดับที่ชัดเจนแน่นอนก็คือ อยู่ตำแหน่งที่ <coughs> แต่ละช่องเนี่ยมันตัดกัน ในขณะที่อันนี้ อ้าวทำไมกระโดดมาอยู่ตรงนี้ C ใกล้เคียงกับตรงนี้ A นี่ไปอยู่เกือบตรงกลางช่อง ดังนั้น เราจะมาดูนะคะ อันนี้คือวิธีการสร้างที่ถูกต้องนะ แต่จะทำใหม่เพราะว่า บอกแล้วอันนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะทำใหม่ทำไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาด้านไปลบจตุภาค อันนี้จตุภาคที่หนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลูกจำได้ใช่ไหม เครื่องหมาย x เป็นบวก y เป็นบวกนะคะ อ่ะ ทีนี้จะบอกลูกว่า ก่อนอื่นลูกหาคู่อันดับ A ก่อน B ก่อน C ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ของ A A อยู่ตรงนี้ ค่า x ลบแปด ค่า y เป็นห้า A ลบแปด ห้า ส่วน B ค่า x เป็นลบสอง ค่า y เป็นห้า b เป็นลบสอง ห้า และ C ค่า x ลบสอง ค่า y เป็นหนึ่ง อ่าจะทำการหมุนนะ ทำการหมุน ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าครูจูนจะหมุนจุด C ก่อนนะคะ นี่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบตาเปล่า อันนี้ประมาณมุมฉากไหมลูก <coughs> ใช่เนาะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้มันคือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีขนาดกว้างหนึ่งยาวสองเป็นแบบนี้ ดังนั้นจุด C จะมาอยู่ที่นี่ นะใส่อันนี้ไว้ก่อนนะ C prime x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง ต่อไป B บ้าง B บ้าง <coughs> เราเฉียงมาแบบนี้ใช่ไหม เราเฉียงมาแบบนี้ มุม เก้าสิบ องศาก็จะอยู่ไปประมาณนี้ เราก็ดูว่าเอา B prime ตรงนี้เกิดจาก <coughs> เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่กว้างห้ายาวสอง เราก็เลยวาดห้า ยาวสอง แต่เราดูทิศทางตั้งฉากจริงๆนะ มันก็จะอยู่ประมาณ อีกทีหนึ่งนะคะ มันคือเส้นทแยงมุมแบบนี้เนาะ มันเฉียงอย่างนี้เราก็เลยเฉียงไปทางนี้ ดังนั้นจุดจบของ B ก็คือตรงนี้ลูก นะคะ อ้าว A A A ลากมาปื๊ด โอ้โห อันนี้กี่หน่วยอะสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างแปดยาวห้า มันแปดแนวนอน เพราะฉะนั้นไปอยู่ที่นี่มันจะเป็นแปดแนวตั้ง แล้วเมื่อกี้มันตัดไปทางนี้ อันนี้ก็เลยตัดมาทางนี้ค่ะ จะได้ว่าตรงนี้เป็นจุดของ A ได้แล้วเนาะ ทีนี้ใส่พิกัดจุด B prime สิลูก B prime x เป็นเท่าไหร่ x เป็นห้า y เป็นสอง ส่วน A prime x เป็นห้า y เป็นแปด แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมจุดนะจ๊ะ โชะ อ่ะทีนี้มาดูจุดสังเกต ดูทีละคู่ A อยู่นี่ A พามอยู่นี่ นี่ B B พาม C C พาม หนูดูค่า x กับค่า y สิคะ <coughs> สังเกตได้ว่า อันนี้ถ้าเราไม่มองเครื่องหมายนะ x แปด y ห้า หมุนแล้วกลายเป็น x ห้า y แปด เฮ้ย มันบังเอิญหรือเปล่า ไปดู b พามมั่ง b เฉยๆ x สอง y ห้า หมุนแล้ว x ห้า y สอง อ่ะเริ่มไม่บังเอิญแล้ว c พาม x สอง y หนึ่ง หมุนแล้ว x หนึ่ง y สอง เห็นไหมคะ อันนี้มันไม่บังเอิญนะคะ มันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะ อ้าว นั้นเรามาดู ในกรณีที่หมุน เก้าสิบ องศาลูก รูปมันจะเปลี่ยนจตุภาคหรือควอดแดนต์เนี่ยไปหนึ่งจตุภาคขึ้นอยู่กับว่าหมุนทวนเข็มหรือตามเข็ม เน้นย้ำถ้า เก้าสิบ องศา ค่า x และ y จะสลับที่กัน แล้วเราค่อยใส่เครื่องหมายตามนี้ลูก ถ้าอยู่จตุภาคที่หนึ่งก็เป็นบวกทั้งคู่ จตุภาคที่สองก็เป็นบวก เออเป็นลบแล้วก็เป็นบวกนะคะ อ่ะลองไปทำดูนะ